ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ชัชสมุนไพรก็เข้าป่าเช่นเดิมนะครับ มากับอากาศ ใกล้จะมืดแล้วนะครับ ฝนตกพร้อมเลย วันนี้ก็พาเพื่อนมารู้จักกับ ต้นข้าวเม่าหลวงภูพานนะครับ หรือส้มเม่านะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์ใหญ่นะครับ ต้นข้าวเม่านี้จะมีสามสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์เล็กแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ก็ แถวบ้านผมเรียกข้าวเม่าควายนะครับ ตัวนั้นจะเป็นเมล็ดแบบ เหลี่ยมๆนะครับ ชนิดที่สองจะเหลี่ยมๆแต่ชนิดนี้เดี๋ยวจะเอาเม็ดมาให้ดูนะครับ ทานได้นะครับ อันนี้ผมผ่านมาทุกวันก็เก็บกินทุกวัน นี่นกกินหมดแล้วนะครับ เหลือไม่กี่พวงนะครับ นี่ได้มาแล้วครับ ถ้าผลอ่อนก็จะเป็นสีเขียวนะครับ พอเริ่มใกล้จะสุกก็จะเป็นสีแดง อันนี้เมล็ดสีดำเขาจะมีรสชาติหวานนะครับ บำรุงธาตุได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ผล ออกเปรี้ยวหวานนี้นะครับ คือผลสีแดงก็จะไปช่วย ไอ้โรคทางภายในลำไส้นะครับ ต้านมะเร็ง ต้านมะเร็งลำไส้ได้อย่างดี แล้วก็ ถ้าท่านใดชอบ กินรสเปรี้ยวรสเผ็ดนะครับ เอาไปตำ เอาไปตำ เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกทรงเครื่อง ทรงเครื่องก็จะ บำรุงธาตุนะครับ บำรุงธาตุทำให้มีกำลังแก้เปรี้ยแก้อ่อนล้านะครับ สำหรับยอด ยอดมีรสฝาดนะครับ อันนี้ก็ต้านใบใบนี้ใบอ่อนยอดอ่อนต้านมะเร็งได้นะครับ เราเอาไปทาน กับไอ้น้ำพริกนะครับ หรือแก้มเผ็ดแก้มลาบนะครับ ได้ตัวนั้นก็ได้ ก็ไม่ได้เจอง่ายๆนะครับ เพราะว่าอยู่ค่อนข้างสูง ค่อนข้างสูง อันนี้ก็เดี๋ยวจะเก็บเมล็ดไปเพาะดูนะครับ เพราะมันหายากมาก จะหมดแล้ว อันนี้ละไอ้แบบต้นสองต้นเขาจะใหญ่มากนะครับ สูงประมาณ สิบเมตร น่าจะสิบเมตรนะครับ สูงมาก ข้าวเม่าหลวงนะครับ ลักษณะใบจะไม่เหมือนข้าวเม่าบ้านเรานะครับ ข้าวเม่าพื้นล่าง อันนี้เป็น อยู่กับเทือกเขาสูงนะครับ นี่ให้ดูภูเขานะครับ ก็จะอยู่เทือกเขาสูง ใบจะแหลมยาวนะครับ โอเคครับ พามาให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับ ครับ สวัสดีครับผม